สวัสดีค่ะ อยู่กับแพทที่ร้าน JSPRO อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากับ Haval Jolion คันนี้เลยค่ะ ลูกค้านำเข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเพิ่มโช้คฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะคะ โปรโมชั่นฝาท้ายไฟฟ้าของเราตอนนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่ว่ารถคันนี้ลูกค้าไม่รับเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันแรกเป็นปุ่มเปิดปิดข้างคนขับปุ่มนี้นะคะ เราสามารถสั่งได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดฝาท้ายด้วยการกดแช่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงฝาท้ายด้านหลังนะคะ เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายด้วยการกดที่ปุ่มนี้หนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมของรถนะคะ เราสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เหมือนกัน โดยการกดลงไปแบบนี้หนึ่งครั้งฝาท้ายก็จะเปิดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทสระบบกันหนีบกันให้ดูนะคะ โอเค ฟังก์ชันต่อมานะคะ เราสามารถสั่งเปิดปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเดิมของรถนะคะ ด้วยการกดแช่ไปที่ปุ่มเปิดฝาท้ายปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานของฝาท้ายก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากติดตั้งฝาท้ายสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ JSPRO นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ